อ่ะนุนิวรางวัลนี้ครับรางวัลอะไรเอ่ย
ครับรางวัล Best Music of the Year สาขา Rookie
อ่าเป็นไงยังตื่นเต้นไหมกับการรับรางวัล
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับแล้วก็เมื่อกี้เขินมากบนเวทีไม่รู้แบบหันหน้าหนีไป
อืม
หลายรอบมากเลยครับกว่าจะกล้าพูดแล้วมันตื่นเต้นมันตื้นตันด้วยครับเพราะว่า
อืม อืม
รางวัลนี้แฟนๆก็ช่วยกันโหวตกันเยอะมากๆเลย
อืม moment บนเวทีเมื่อกี้มีแอบเลิ่กลั่กเหรอคะ
เลิกลากเลยครับ
<laughs>
มีแบบ หันมาเขินแล้วก็จะแอบขำตัวเองด้วยว่าแบบทำไมไม่กล้าพูดสักทีล่ะครับแต่ว่า
อืมแต่ก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้ด้วยดี
อ่าเดินสายรับรางวัลรัวๆเลยใช่ไหมครับตอนนี้คุณนุนิว
ก็รัวไหมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าดีใจทุกครั้งที่ได้ครับรางวัลจริงๆรางวัลนี้แบบดีใจมากๆเพราะว่าเป็นเอ่อเป็น
เออ อืม
Rookie ด้วยครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
Rookie ก็มีได้ครั้งเดียว ใช่ครับ
ตอนนั่งอยู่มีลุ้นไหมครับว่าอุ๊ยเป็นจะประกาศชื่อเราไหมอย่างเงี้ย
รอลุ้นอยู่ครับเมื่อกี้แบบตอนที่ประกาศผู้เข้าชิงทั้งหมด
เออ อืม
ทั้งหมดห้าท่านเขาก็แบบตุบตับตุบตับแล้วว่าอุ้ยใครใครจะได้ล่ะแต่ถึงเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแบบยินดีกับพี่ๆศิลปินทุกท่านเลยครับ
เออ ไอจะขอบคุณนายแฟนคลับที่ทำให้มีส่วนส่วนร่วมที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาครับ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงของทุกคนเลยครับแล้วก็แฟนคลับของผมทุกคนด้วยทั้งแม่นาโนโซนโซนแล้วก็หมอมีซันชัยด้วยครับที่แบบ โหวตให้ทุกงานเลยที่งานนี้แบบช่วยโหวตกันเยอะมากๆเลยครับแบบรู้สึกเกรงใจมากๆแต่ก็เอารางวัลมาฝากทุกคนครับใช่ก็จะเก็บ รางวัลแล้วก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยครับขอบคุณทุกคนที่
ถือว่าฝากเฮียถือว่าฝากเฮียด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ ฝากด้วยครับตอนนี้เฮียไม่อยู่
เออไหนไหนเล่าสิวันนี้เฮียหนีเราไปเดินแฟชั่น
ใช่ก็ดีแล้วครับ
เออ
ให้เฮียไปทำงานของเฮียเถอะครับเฮีย
ยังไงครับแล้วเฮียมาเฮียจะก่อกวนเราหรอหรือไง
ก็ ไม่กลัวหรอกอาจจะแซวแหละเขาแบบยินดีด้วยแต่ว่าเฮียก็เฮียทักมาให้กำลังใจอยู่
อ่า
ว่าแบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ถือว่าหอบความหวังกันและกันไปทางทางโน้นเราก็ให้เฮียไปเป็นตัวแทนในการเดินแฟชั่น
ใช่ครับ
ทางนี้ก็มารับรางวัล
เราก็มารับรางวัลครับแบ่งกันทำหน้าที่คนละอย่าง
อวดหรือยังคะอวดรางวัลเฮียหรือยัง
ยังไม่ได้อวดเลยครับเพราะว่าเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยครับ
เฮียส่งกำลังใจยังไงบ้างก่อนที่จะขึ้นรับ
เฮียก็ไลน์มาครับบอกว่าสู้ๆนะหนูเป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งสติกเกอร์มา
อืมเขา
เพื่ออะไรคะ
สติกเกอร์ เปิด
ไม่เปิดครับนี่
เออ ยังไงไงอ่าลูกหัวใจ
ใช
แสดง่ว่าเขาเชื่อมั่นว่ายังไงนุนิวก็ต้องได้
ก็ ก็คงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮียคิดยังไงครับแต่ว่าเฮียก็ให้กำลังใจเราแหละ
อืม
ใช่ถึงแต่ถึงเราไม่ได้ยังไงเฮียก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเฮียก็แบบพร้อมจะยินดีกับทุกก้าวของผม
อืม แล้วเราให้กำลังใจเฮียกลับยังไงบ้างที่เขาเดินไปไปเดินแฟชั่นที่อิตาลีป่ะที่ไหน
ที่ ที่ยุโรปครับแต่ว่าที่ประเทศ
ยุโรปหรอ
ประเทศอะไรนะมาแล้ว
ที่ต่างประเทศเออที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
เออให้กำลังใจเฮียไงบ้าง
ก็แบบจริงๆก็
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรแบบเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้เฮียเหมือนกันเพราะว่าเฮียก็ไปนู่นก็ทำงานครับแบบถ่ายงานตลอดเลยแต่ว่าอีกไม่กี่วันเฮียก็กลับแล้วครับ
อืม อืมมีห่วงอะไรเขาบ้างไหมปกติถ้าไปเป็นคู่แล้วอาจจะไม่ห่วงเราจะดูแลเป็นบริการให้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ครับเฮียโตแล
เออ เฮียโต้แล้ว
วใช่เฮียดูแลตัวเองได้ครับ
ไม่ห่วงแต่คิดถึงหรือเปล่า
เออ คิดถึงหรือเปล่า
ไม่บอกครับ <laughs> ไม่ตอบ
เออ แต่ถ้าไปเป็นกันแพ็คคู่นี่เฮียจะเป็นคนดูแลเรามากกว่าที่เราดูแลเฮียปะ
ก็สลับสลับกันครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเฮียดูแลเรามากกว่า อืม
ดูแลดีอย่างนี้กันตลอดไป
ตลอดไปก็ดี
เออ อันนู้นเห็นว่าเพิ่งไปแฟนมีตต่างประเทศมาใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเพิ่งไปที่ประเทศจีนมาครับเป็น fan meet แล้วก็จัดเอ่อ fansign ของเพลงเอ๊ะด้วยครับของน้องเอ๊ะครับสองงาน
อืม ครั้งนี้เป็นไงบ้างควบสองงานเลย
ก็ จริงๆครั้งนี้เหมือนเป็นครั้งแรกครั้ง แรกๆที่จัด meet เดี่ยวที่ต่างประเทศครับเพราะปกติจะแบบจะไปกับเฮียครับแต่ว่าครั้งนี้เราจัดคนละรอบกัน
อืม
ก็เราคุยกับเฮียเฮียก็คุยกับผมก็บอกผมเหมือนกันว่าเหงาเหมือนกันนะเหงาว่าแต่ว่าเราก็เจอกันที่งานนะครับเฮียก็อยู่หลังเวทีแต่แค่คนละรอบแต่แบบปกติเราจะขึ้นเวทีด้วยกันนะแต่ว่าอันนี้เราขึ้นไปคนเดียวก็ต้องโฮเวทีคนเดียวแล้วเวทีใหญ่มากเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรถึงเราจะเหงา
เออ อืม อืม อืม
เราก็ยังมีแฟนๆแบบเยอะแยะมากมายคอยแบบส่งเสียงเชียร์ให้ตลอด
เออ เอาเป็นแฟนอยู่ยากไหมกับการที่เราอยู่คนเดียวโดยไม่มีเฮียข้างๆเออ
ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าแฟนๆก็แบบ เอาเหมือนเหมือนเออแฟนๆก็ spoil ผมนะครับ
เออ
spoil ผมอยู่ ดูแลเป็นลูกที่ดี
แต่เขาก็อยู่หลังเวที
เฮียเหรอฮะ
รอเราใช่ไหมอ่า
ก็อยู่ครับอยู่หลังเวที
อ่าก็คือให้กำลังใจก่อนขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าก็มี moment น่ารักกับแฟนๆเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับแล้วยิ่งงาน fansign อย่างเงี้ยแบบ
อืม
แฟนๆชาวจีนเขาชอบมีแบบเครื่องหัว
เออ
prop ที่แบบอันใหญ่ๆเบลอแบบใหญ่มากมาแบบมาให้ผมลองใส่ฮะแล้วแบบมีเยอะมากเลยก็แบบน่ารักมากสวยมากทุกอันเลยครับ
เออ เออเราได้เห็นความต่างๆความเล่นใหญ่ของแฟนๆชาวจีนแม่แม่จีนแล้วมัน feel รู้สึกยังไงบ้างนุนิว
มันแบบแว็บแรกที่หันมาเห็นเขาจะส่งมาทางนี้ครับผมทางนี้แล้วก็ อะไรเนี่ย มันแบบมันใหญ่มากแต่ว่าก็น่ารักครับแบบสวยมากเลยชอบ
อืม เออ
โอ้ยโฟอีฟ
อ่ะ เราเราคาดหวัง
อีฟ
เต้นหรือยังเต้นหรือยังเต้นฮอตฮอตหรือยัง
อยากเอาไปดูอะ
รอทำ challenge หรือยัง
ฮอตจูฮอตหน่อยไหมโอ้ยชอบมากเลยครับ
เออรอทำ challenge หรือยัง รอทำ challenge กับน้องๆอยู่ปะ Hot to Hot
อุ้ยเราเต้นไม่เก่งนะสิครับ
เออเดี๋ยวให้น้องๆสอน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะมีที่ไหนต่ออีกไหมคะหลังหลังจากที่ไป fan meet ที่จีนแล้ว
ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวน่าจะมีไปอีกหลายครั้งเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีเดินทางไปประเทศจีนน่าจะอีกหลายครั้งอยู่เหมือนกันด้วยครับใช่เพราะเดี๋ยว
อืม การที่เดินเออการที่เดินเดินทางไปจีนบ่อยอย่างเงี้ยเราคาดหวังกับการเล่นใหญ่ของแม่จีนไปทุกครั้งที่ไปปะ
เดี๋ยวมี ก็คาดหวังไหมจริงๆ ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับแบบแต่ว่า เราก็ รู้สึกมีความสุขนะมีความสุขแล้วก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยเขาก็มีอะไรมาให้เราเล่น
เออ
ใช่เขาชอบมีของเล่นมาให้เราเล่นตลอดเลยครับแต่ถามว่าคาดหวังว่าจะได้ของเล่นจากแม่ๆไหมก็ จริงๆก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีแล้วก็น่ารักดี
เออ อ่า
แล้วอย่างเราเพลงเกาหลีด้วยเนาะเรามีแผนไปบ้างไหมเกาหลี
อ๋ออันนี้เพลงเกาหลีจริงๆก็ยังเอ่อคุยคุยอยู่ครับยังยังหาคิวที่
เออ อืม
match กับพี่พอลคิมไม่ได้เลยครับยังไม่แน่ใจว่าจะมีแบบคิวที่ลงตัวกันไหมเพราะว่าพี่พอลคิมก็ยุ่งเราก็ยุ่งเหมือนกันครับ
อืม อืมแต่ก็มีลุ้นเนาะอาจจะมีลุ้น
รอลุ้นอยู่
ลุ้นลุ้นให้เขามาด้วยละกัน
เออ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำเพลง
อยากให้มาเหมือนกันครับใช่ถ้ามาก็จะพาผมไปทานอาหารไทยด้วย
จะพาเขาไปอะไร
จะพาไปกินอาหารไทย
เออเช่น
เช่น เอ่อหุยเต็มเลยอ่ะ ในหัวผมอ่ะ
ขอสักสามเมนูหลักๆที่จะพาเขาไปกิน
ส้มตำต้องกินส้มตำไก่ย่างต้องกินแล้วก็มีเอ่อ
เออ
หมูกรอบ
อ่า
คั่วพริกเกลือ
อ่าอีกหนึ่งเมนู
หิวมาก
จบ อีกหนึ่งเมนู
อยากกินอ่ะ
หรือเปล่าลูก
อยากกินปูผัดผงกะหรี่ด้วยอ่ะ
เออ
อันนี้เราอยากกินเอง
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตพาน้องไปเก็บเสื้อผ้านะ
ครับ
ถ่ายรูปหลังไหม
โชว์อะไรเอ๊ะปะ
เอกับหมอนอิง
ขอถ่ายรูปกันนะลูก
ครับ
ใกล้แล้ว ยกยกไอ้นี่นี่ลงเลย
อุ้ยอุ้ย
ขอตั้งฉันได้บินเลยค่ะ
ครับ
นี่ขอให้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอย
ครับ
ตรงนี้ค่ะ